สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zero to Profit ครับผม สำหรับตอนนี้เราจะชวนคุยในอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนไม่ค่อยได้คุยกัน
อืม
ปกติทั่วไปครับเราจะคุยเรื่องของการเปิดบริษัทจัดการอะไรยังไง อันนี้คุยแบบเศร้า
ใช่
หลายคนชอบถามมาแบบนี้ครับว่าปิดบริษัท
<laughs>
ต้องจัดการภาษีจัดการอะไรยังไงบ้าง
เออ จริงๆเรื่องปิดบริษัทอะยากกว่าเปิดบริษัทแต่คนไม่ค่อยคุยกัน
เพราะไม่ค่อยปิดเหรอ
ไม่ใช่เพราะว่าแบบอาจจะแบบเหมือนปิดไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จ คือส่วนใหญ่เวลาจะปิดบริษัททั้งทีเนี่ยส่วนใหญ่หลังๆเราเห็นคนที่เปิดบริษัทมาแล้วเขาไม่ยอมปิดเขาชอบค้างทิ้งไว้
เออ เออ อืมอืมอืม
แล้วก็ส่งเขาเรียกว่างบเปล่าคือไม่มีรายการไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้ครับแต่ว่าวันหนึ่งมันก็ต้องปิด
ค่ะ อืม
ตอนนี้ก็เลยจะมาคุยว่าเวลาปิดมันต้องจัดการอะไรบ้าง
อืมถ้าโฟกัสเฉพาะเรื่องภาษีเออภาษีเนี่ยมีตั้งหลายตัวนะคะตั้งแต่ภาษีเงินได้นิติบุคคลก็คือภาษีที่เกิดจากการทำธุรกิจมีกำไรเนี่ยเราก็ต้องจ่ายภาษีไปนะคะบริษัทที่ยังไม่เคยยื่นภาษีเงินได้นิติบุคคลนะไม่ว่าจะกี่ปีก็แล้วแต่
เอาแค่ภาษีก่อน ครับ ครับ ครับ
รวมทั้งปลายปีแล้วก็กลางปีนะคะ
ใช่ครึ่งปีกลางปีครับ
อ่า ถ้าเราจะปิดบริษัทก็จะต้องย้อนกลับไปยื่นไอตัวภาษีเงินได้นิติบุคคลตรงนี้ให้เรียบร้อย
ที่ผ่านมาให้ถูกต้องให้ครบ
ใช่ถูกต้อง
หนึ่งอัน
หนึ่งอันอันที่สองก็คือภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายนะคะ
ครับ
ภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายก็คือภาษีที่เกิดจากการจ่ายเงินออกไป
ครับ
ให้ซัพพลายเออร์เนาะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่มันจะต้องหักภาษีณที่จ่ายแล้วเราไม่หักอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะต้องไปเช็คย้อนกลับไปเช็คว่าเราได้หักไหมพอหักแล้วเนี่ยเราต้องยื่น
ครับ
ให้กับสรรพากรให้เรียบร้อย
ก็ไปเคลียร์ส่วนที่ยังไม่ได้นำส่งส่วนที่ต้องหักไม่ได้นำส่งทั้งหลายจ่ายอะไรไปแล้วลืมหักก็ไปเคลียร์ทุกอย่างให้ถูกต้อง
อืม ใช่ ใช
อีกส่วนห่นึ่งอ่ะเงินได้หักไม่จ่ายไปละต่อ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งภาษีธุรกิจเฉพาะ
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยเป็นชื่อที่ไม่คุ้นสำหรับหลายคนเพราะว่า เราอะคิดว่าทำธุรกิจธรรมดาเราไม่ใช่ธุรกิจเฉพาะเราเคยได้ยินธุรกิจเฉพาะอย่างเช่นพวกธนาคารพวกคนให้กู้ยืมอะไรต่างๆแบบเนี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะเข้าข่ายที่จะต้องยื่นภาษีธุรกิจเฉพาะก็ได้ค่ะพี่หนอมถ้าสมมุติว่าบริษัทนะมีลูกหนี้กรรมการหรือเงินให้กู้ยืมกับกรรมการหรือเงินให้กู้ยืมกับใครก็แล้วแต่
ใช่ มีเงินกู้เงินให้กู้ยืมค้างไว้
ใช
ที่ไอ้พว่กที่มันต้องมีการคิดดอกเบี้ยอะไรแบบนี้
ใช่ถูกต้อง
มันจะต้องเอามาเสียภาษีธุรกิจเฉพาะด้วย
ใช่ถูกต้องถึงแม้ว่าการให้ยืมนั้นน่ะเราไม่ได้คิดดอกเบี้ยแต่ในทาง
ฮะ แต่เขาในทางกฎหมายใช่ต้องคิดดอกเบี้ยต้องคิดดอกเบี้ยด้วย
ภาษี ทางกฎหมายเราก็ต้องคิดดอกเบี้ยแล้วก็เสียภาษีธุรกิจเฉพาะในอัตรา 3.3%ให้เรียบร้อยนะคะ
สำหรับคนที่สนใจอบรมบัญชีออนไลน์กับ CPD Academy ง่ายๆที่บ้านอย่าลืมกรอกโค้ด CPD 10 รับส่วนลด 10% ก่อนจ่ายเงินนะครับ
ซึ่งมันมีเคสอย่างนี้พี่หนอมคือ จริงๆอ่ะในงบอ่ะไม่ได้มีรายการที่เรียกว่าลูกหนี้
อืมฮึ
กรรมการแต่พอถึงเวลาจะไปปิดอ่ะสรรพากรบอกว่าอ้าวปิดไม่ได้คุณต้องส่งภาษีธุรกิจเฉพาะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีเงินสด
อืม เงินสดนะไม่ใช่เงินในบัญชีนะเงินสดเลยคือค้างผิดปกติ
เออเงินสดเลยค้างแบบ5ล้านอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ซึ่งมันผิดปกติวิสัยอะของธุรกิจว่าใครจะมาถือเงินสด5ล้านฉะนั้นเนี่ยสรรพากรก็อาจจะใช้อำนาจ
อืมอืม ครับ ดุลพินิจในการประเมินว่าถือว่าเป็นเงิน่เงินเนี่ยจริงๆมันคือเงินกู้อะไรแบบนี้ก็ได้ฮะ
อ่า ใช ใช่ถูกต้องเราก็ต้องเสียภาษีส่วนนี้ไป
ครับอืม
นะคะอืม
มีอะไรอีกอ่ะธุรกิจเฉพาะไปละ แวต
อืม
อืม
ก็ผ่านไป3ตัวแล้วนะเหมือนจะยากแต่ว่าไม่ยากแต่ว่า
เออ
<laughs> มันมีตัวที่4ที่ยากแน่นอน
ครับที่ยากอันนี้คือยากที่สุด
ภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะซึ่งหลายธุรกิจจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือจด
นะฮะ
VAT นี่แหละนะตอนที่เราจะไป จดเลิกนะคะเราก็จะต้องย้อนกลับไปยื่น
อืม
VAT ต่างๆให้ครบถ้วนนะคะซึ่งมันอาจจะทำให้เราต้องแบบถูกตรวจสอบ
ครับ
ย้อนหลังด้วยเช่นเดียวกันนะคะซึ่ง
ครับ
บางครั้งมันมีภาษีซื้อ
อืม
ภาษีซื้อที่ค้างมาในอดีตอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องถูกตรวจสอบย้อนหลังในจุดนี้ด้วย
ครับ ก็คือพูดง่ายรายการที่มันค้างอยู่ต้องไปเคลียร์แหละเนอะถูกป่ะแต่ว่าตัวที่ยากที่สุดอย่างที่นุชบอกคือ
อืม
VAT เพราะว่ามันณวันที่เลิกธุรกิจเนี่ยมันต้องเคลียร์เรื่อง
ใช่
VAT ให้หมดไม่ว่าจะเป็นคนที่ซื้อสินทรัพย์มาแล้วมี
ใช่
VAT ไปเคลมหรืออะไรพวกนี้ครับหรือสินค้าที่ยังเหลืออยู่
อืม ใช่
ก็ต้องมีการขายออกไปเพื่อเคลียร์
แล้วใช่แล้วก็
VAT ใช่ฮะตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ยาก
เสียแวตในจุดนี้ด้วยนะคะซึ่งถ้าสมมุติว่าเราแบบเหมือนเดินอยู่ดีๆเดินดุ่มๆเราไม่ได้มีความรู้ว่าเราจะต้องแบบปิดบริษัทยังไงต้องเคลียร์ประเด็นอะไรยังไงบ้างเนี่ยรับรองว่าเจอตรวจจนพรุนแน่นอน
ใช่ อือฮึ ใช่แล้วก็ไม่ใช่อยู่ๆไปจดเลิกได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วเหมือนกับว่าถ้าเราไปจดเลิกปั๊บสรรพากรต้องตรวจให้เคลียร์เสร็จก่อนถูกป่ะ
อืม อืม ใช่ เพราะว่าถ้าเราไปจดเลิกอะเราไปจดกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้า แล้วก่อนที่กรมพัฒน์อะเขาจะบอกว่าอนุมัติให้เลิกนะ เขาต้อง cross check มากับสรรพากรก่อน สรรพากรต้องบอกว่าไอ้ถ้าจด VAT เนี่ยมีการถอนหรือขีดชื่อไม่เอาออกจากทะเบียน VAT เรียบร้อยแล้วกรมพัฒน์อะถึงจะยอมให้เราจดเลิก
อ่างั้นใครที่จดบริษัทแล้วจด VAT ด้วยนะแน่นอนต้องรอสรรพากรตรวจให้เรียบร้อยก่อนแต่ว่าเป็นที่มาที่ไปเรื่องหนึ่งที่พี่คิดว่าน่าจะต้องรู้ไว้ก็คือเมื่อกี้เราฟังมาหลายคนถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจอาจจะงงว่าแบบเฮ้ยมันเยอะขนาดนั้นหรือเปล่าแต่ว่า
อืม อืม อืม
ชวนคิดแบบนี้ก็ได้ครับก็คือเริ่มจากการที่เราเคลียร์ทุกอย่างที่มันอยู่ใน รายละเอียดคืองบการเงินของเราก่อนทั้งหมดสินทรัพย์สินค้าเงินกู้หรืออะไรก็ตามที่มันค้างนานเคลียร์ทุกอย่างออกให้หมดแล้วก็จ่ายภาษีที่เกี่ยวข้องให้ครบ
อืม อืม ใช่ ใช่
หลังจากนั้นจะปิดง่ายขึ้น นะครับมันเลยเป็นที่มาที่เมื่อกี้นุชบอกตั้งแต่แรกว่าจริงๆปิดบริษัทเป็นเรื่องที่ยาก
ใช่
เพราะมันต้องเคลียร์ทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วก็จำเป็นมากๆที่คุณต้องมีบัญชี
ยาก ใช่แล้ว
ช่วยดูแลเรื่องนี้
ใช่แล้วก็ที่สำคัญใช้เวลา
ครับ
นานพอสมควรเลยค่ะมันไม่ใช่แบบวันเดียวจดเลิกได้แบบอืม
โอ้ไม่มีจดเปิดวันเดียวได้แต่ว่าจดเลิกเนี่ย
ใช่
ไม่น่าจะเป็นเอาจริงหลายเดือนอยู่นะ
ไม่ต่ำ3 เดือนอะถ้าจดแวตอะ
3 เดือนนี่คือเก่งมากนะเอาจริงๆฮะบางคนเป็นปียังไม่ได้เลิกเลยก็มีนะครับประมาณนี้ก็
ใช่ ถูกต้อง
ฝากไว้สำหรับคนที่คิดจะปิดบริษัทก็อย่าลืมจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วก็จัดการภาษีที่เล่ามาทั้งหมดให้เรียบร้อยนะครับอ่ะฝากกันไว้ครับแล้วติดตามเราสองคนได้ต่อในตอนต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ